น้ำเตียงเหนือใจเดินแต่ไปแล้วมีใจที่คนที่ใจสมราคากันดังไปรับเดินแกง
ไอ้ภูมิกับแม่กำลังก่ออิฐอันนี้ให้ นี่
พอแต่พออันนี้กันนี้กันที่พ่อมีพันนี้กันนี้คำอะไรก็
ก่ออิฐอันนี้
พี่น้อง
เออมีสังกะสีมุง
ใส่กับ
ให้พร้อม
ขอให้เจ้ารับเลย
ขอบคุณครับ
ไอ้เจ้ารับพอ
ขอบคุณครับ
เอาดาวเตียงเหนือใจเดินแต่ไปรับมีใจที่คนมีใจที่สมราคากันดัง
เอาอีหยังก็แตกโปะโลด
ไปรับแขกล้างนี้กับเสียงขนอง
ก็ใส่อันนี้ต้นกุหลาบ
นี่ก็ที่พ่อมีพันนี้กันนี้คำกระไดก็ไปก็
ก็อ้อมกุหลาบ
พี่น้องพี่น้องกับพ่อกันแต่ก็ต้องมาใจกับไอ้บ่มีพอขอให้เจ้ารับเลยพอเออเอ้ยเจ้ารับพอ
จ้างได้นี่จ้างได้นี่จ้างได้นี่
พิเศษพี่สาวคนสวยด้วยนะจ๊ะ
จ้างได้นี่ทั้งแม่ทั้งหลานได้นี่จ้างได้นี่ สิก่อ ก่อขึ้นสูงสูง แม่สิปลูกบักพริก นี่เอาใส่ถุงจังสิเอาถุงดำ ใส่ถุงดำแบบนี้เอานะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่ปลูกบักพริกกัน ได้ทั้งหมด หกถุง ได้หกถุง คมลงไปปลูกแล้วพี่น้อง หนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้นปลูกไปแล้ว ต้นที่สอง อ้าวรอบนี้กองก้นค่ะ ต้นที่สองกองก้นไปแล้วค่ะเออ อนาคตรถแห่แม่นมานี่ อนาคตรถแห่มานี่
จะเห็นเพื่อนเห็น
เครื่องเสียงเต็มเลยพี่น้องเมืองคุณน่ะ อนาคตรถแห่นะคะ
ครับผม
ลำโพงสามโตสี่ห้าโตนี่ นี่นี่นี่สอง
จะบอกมาด้วยเพิ่งเนี่ยอยู่
สาม สี่
ไม่ใช่หรอ
ห้า อนาคตรถแห่
สียกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดอกนี้
ภูมิมิวสิก NongKhai ว่ะ
ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้
ภูมิซาวมิวสิก
ซ้ำได้
ภูมิซาวมิวสิกว่าสันนี่เพิ่นว่า
หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านตรงนี้เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ นั้น ให้สายแน่นกันจมดาวสองรักเธอพี่อายที่แต่ที่ยังมีหออยู่น้ำที่อำลำน้ำแม้ตอนเด็กตอนที่เรายังเล็กพี่บ่ลืมน้ำน้อง
ความสุขของเฮาพี่น้อง ของผู้หญิงคนหนึ่งมักปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ ได้ต้นโมกมาสองต้นนี่ ต้นสูงเด้อพี่น้องอ่าเกือบถึงหน้าเอิกจีพุ่นละ สูงมากนะคะ ออกดอกแล้วเห็นบ่พี่น้อง เพิ่งปลูก นี่เขาเขาเอิ้นว่าต้นโมกว่าสันแม่ว่าแม่พระเอิ้นต้นโมกมันออกดอกแล้ว อีกต้นหนึ่งอยู่พี่พี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วงามพี่น้อง ปลูกหัวก็แล้ว เมื่อย นี่ หันมาทางพี่ หันมาทางพี่พี่น้องเบิ้งหลานชายก่ออิฐขึ้นให้อ้อมไอ้ต้นกุหลาบ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ใกล้สิแล้วแล้วเหลืออีกแถวหนึ่งนี่งามบ่พี่น้อง แกงเห็ดใส่ผักหวานมื้อแลงเฮาสิกินนี่ล่ะ แกงเห็ดใส่ผักหวาน
โอ้ฟ้าร้องมาแล้วแม่
อยากกินมันแซ่บ
แม่ฟ้าร้องมา
ได้เห็ดเฟืองบ่เขาเอิ้นเห็ดหยังแม่
เห็ดเฟียงกับเห็ดอิหยังนี่เห็ดนางนางฟ้าบ่
เห็ดนางฟ้า
ฮะ
เห็ดเฟืองกับเห็ดนางฟ้า
นางฟ้าลงมาบ่
ใช่ เฮ้ยมีคนขโมยเฮ้ยมีคนขโมย
เออ
ไม่มี
ขนม มีคนขโมยขนม อ่ะ
มันยังหน้าบูดผู้โย่ผู้โย่อยู่ว่าบ่ซื้อขนมให้มัน
เออ กันนี่แหละก็ซื้อก็กินน้ำกันอืมกินน้ำกันนี่เด้อ
เอาผู้ใดสิไปฮู้ว่าซั่นดอก
น้ำน้ำอร่อยเลย
ให้ให้อ้ายกินน้ำนมก็ซื้อให้เห็นว่าแบ่งกันให้อยู่
มากิน
กินน้ำกัน อืม
อืมเดินมาแล้ว
มีคน น่ะมันขโมยอีกแล้ว มันขโมยอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ยองเบา
มาเอ๊ะมาอีกแล้ว
แกงเห็ดใส่ผักหวาน
อันนี้คันนั้นก็บ่แกงเบิดสิเอาอันนั้นปิ้งไว้ให้ปิ้งตำแจ่วมื้อหน้า
มา
ปิ้งตำแจ่วเนาะ
อืมจะปิ้งตำ
อืม
มา
แจ่วมื้อหน้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคน มื้อนี้นางจีผ้ามานี่ โอ้มันสิสุกแล้วบ่หน่วยบักใหญ่พี่น้อง จีว่าจะเด็ดมันแหมเด็ดมันไปโบมมันเอาไปโบมได้บ่นี่ จะเอาไปโบมได้ไหมทุกคนหรือยังไง หรือมันสุกยังไง เพียบเลยนะทุกคน เพียมันหน่วยบักใหญ่หนึ่งโอ้นี่หน่วยนี่หน่วยนี่สุกแล้วบีบเละแล้วนี่ใส่ถุงลงไปนี่หน่วยนี่ก็สุกแล้วหน่วยใหญ่ๆได้พี่น้องพุ่นละหมากระมุดนะคะ จีมาเก็บหมากระมุดนะคะ มาเด้อพี่น้องโอ้หอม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 อืมมันบ่แม่นเฮาเอาไปโบมเอาบ่มันสุกแล้วไหมหรือยังไง เนี่ย หาก่อนพี่น้อง <laughs> หาก่อน ไม่รู้ว่าต้องเก็บยังไงอ่ะ มันสุกหรือยังอ่ะ มันหน่วยใหญ่เหรอเด้ พุ่นน่ะลังอันกันเน่าเหรอพุ่นน่ะ เห็นบ่ ลังอันกันเน่าแล้ว เด็ดโลดโอ้ยยังเป็นยางอยู่ โอ้ยมันเป็นยาง มันจังได้นั่นบ่ เด็ดแล้วไหม มาเบิ่งทางนี้ อืม มันสุกแล้วบ่ โอ้ย เราต้องมาสังเกตดูนะคะทุกคนนี่เห็นบ่ มันไม่สุก แต่เนี้ยมันเน่าแล้ว เน่าแล้วก็เอาลงไป เผื่อ ลูกใหญ่มากทุกคน เนี่ย ลูกใหญ่จริงๆละมุด สิเก็บไปนั่นแกท่านได้อันนี้เว้ย โอ้โหว่ามันเอาได้ไปบุ นี่ โอ้โหว่ามันเอาได้ไปบุพี่น้องพุ่นน่ะ ลูกใหญ่ใหญ่ หน่วยนี่ก็ใหญ่นี่ นี่ หน่วยนี่ลูกหน่วยนี่ใหญ่ ใหญ่อีหลี จักสิเอาได้ไปบุแต่ว่าก็เอาได้แล้วล่ะว่าสามหน่วยสามหน่วยเก็บแล้วสามหน่วย สามหน่วยคือเท่าไหร่ สามหน่วยสี่หน่วยกับหน่วยเน่า เบิ่งในหอยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ มันห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่นะคะทุกคน เก็บหมากละมุด เดี๋ยวค่อยมาเอาดอก ปล่อยอีกสักสองมือกัน เนาะ หมากละมุดค่ะ จักหวานจักจังใดผู้ถาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอาไปให้แม่กินก่อน หมากละมุดใหญ่ๆทางนี้ยังต้น หมากม่วงเขียวเสวยทุกคนกำลังเป็นหมาก นี่ นะ กำลังเป็นหมากต้น มะม่วงเขียวเสวย เห็นบ่ เป็นหมาก จ้ะ อยู่ทางพี่ อ้าทางพี่ดกแท้ ดกอยู่ได้พี่น่ะ พุ่นดกดกดกอยู่เขียวเสวยพี่น้อง อยู่เทิงเทิงหุ่นเห็นปะ นี่เขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ใกล้ๆกัน อันต้นสีนั่นเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ต้นใบเขียวๆทางนี้สิเป็นเขียวเสวย นะเทิงเทิงหุ่นดกอยู่เด้ นี่พุ่มนี่ เบิ่งหนึ่งสองสามสี่สี่หน่วย นี่ลงมาข้างล่างนี่ก็แม่น ปาด พอได้กินอยู่ตัวนี้ปีนี้ ปีนี้ได้กินเยอะอยู่นะคะเขียวเสวยนี่ พี่น้อง ได้กินอยู่เด้อเขียวเสวยเห็นเห็นว่ากระเดย ส่วนอันนี้เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้เอ้ยเป็นมะม่วงอ่าขมิ้นนะคะทุกคนเห็นปะ มะม่วงขมิ้นนะดกมากเลยทุกคน มันติดกับต้นมะม่วงเขียวเสวยนะคะดกดก โอ้ยผุนหน่วยหน่วยข้างในผุนเป็น หน่วยบักใหญ่แล้วผุน เอาซูมบ่เห็น ซูมบ่เห็นพี่น้อง เออมันมองไม่เห็นแล้วนะคะพุ่นน่ะ เห็นมั้ย ดกอีหลี ไอ มะม่วงมะม่วงขมิ้นนะทุกคนมะม่วงขมิ้นนะมันดกดกสุปีเนาะ ดกสุปีก็ได้เก็บกินสุปีเนาะจ้ะเนาะนี่ ดกจริงๆ ปีนี้ต้นมะม่วงดกดกสุต้น สิกินหวาดกินไว้บ่นี่ กินไม่ไหวนะคะทุกคนคลิปนี้เอา ต้นมะม่วงมารับชมนะคะ พุ่นแม่นเบิดเด้อพุ่น พุ่นหอยอยู่พุ่น น้ำหัวขางหัวพุ่น มีหอดห้างนกพร้อม พุ่นนะ ดกอีหลี พุ่นนะ ได้กินอยู่ดอกปีนี้ หมากหมากละมุดที่อัน
กินไปกินไปนี่
ย่างท่านได้กินอยู่
มาฟัน อ่ะบอกพวกมือกินหน่วยสองหน่วยแล้ว
ท่านได้กินอยู่
มาฝานสู้ป้ากินได้นี่
ท่านได้กินจักหน่วยพวก
ว่าบ่สู อันนี้มันบ่สุก
เอา เอามาสี่หน่วยสามหน่วยหน่วยที่สี่มันเน่า
เออแม่ฝานเยอะแม่ฝานเยอะเดี๋ยวแม่ฝานซื้อกิน
เนี่ยเนาะ
แม่น นั่นหมากละมุดอยู่ต้น
น่ะอันนั้นมันเน่า
มันก็บ่เน่าดอกอะนะมันสุก
มันสุก มันสุกคักมันเลยเทีย
ป้าเลยว่าเน่าถ้าปอกซะก่อน
เก่งเก่ง
หวานบ่พุ่ม
หวานดีด้วยล่ะ
หวานอื้อกินอยู่ผู้เดียวหน่วยหนึ่งพุ่นน่ะ แซ่บ
แม่จะไปแล้วป๊าป๋าแล้วป๊าป๋าจะมาแล้ว
ยำมะม่วงจะยำมะม่วงกำลังสะฝานกำลังสับ เดี๋ยวเรายำกันนะคะ รอชมกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วพี่น้องยำมะม่วงยำมะม่วงแซ่บๆนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่ามีแต่เด็กๆกินนะคะทุกคน นี่ มาจ้ากินมะม่วง กับบรรยากาศร้อนๆจ้ะ อืมพานางผู้บ่าวกิน กินมะม่วง
น้องสาวหนูอยู่นั่น
แม่ก็กิน แซ่บบ่แม่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ สโนก็กิน
โบแสบ
บ่แซ่บอืมบ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
มาแม่เที่ยว
ยำมะม่วง นั่งกินแล้ว
มันหลายอยู่นี่เต็มพระถาดอยู่นี่
อืม แม่น